ตอนนี้เงินผมขายนิดนึงอะครับ งั้น คุณรอผมแป๊บนึงครับ ผมขอไลฟ์สดก่อน ใช้เงินซื้อรถจนหมดแล้วว่ะ อย่างนี้ต้องทำตัวให้น่าสงสารกว่าเดิม เพื่อจะเอาบ้านสักหลัง นี่เป็นครั้งที่ 50 ของการทำคีโมของผมแล้วนะครับ คุณหมอบอกว่า ผมสามารถมีชีวิตอยู่แค่อีก 3 เดือนเท่านั้น ผมขอนะครับ ขอผู้ใจบุญนะครับผมได้โปรดช่วยสงเคราะห์ผมหน่อยนะครับ ผมขอร้องนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <coughs> ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผม จะต้องชนะมะเร็งได้อย่างแน่นอนครับ และผมขอให้ทุกคน ติดตามผมไปถึง 90 วันนะครับ ขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนนะครับ แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ <laughs> ไอ้พวกปัญญานิ่มสมองน้อยเอ้ย โอ้พูดอะไรก็เชื่อ ดีจริงๆเลยว่ะ วันนี้ได้ประมาณกี่แสนวันนี้ <laughs> ว้า
วันนี้ฉันทำโอทีเลยอดดูไลฟ์สดของคุณเลยอ่ะ เดือนนี้ฉันได้ค่าโอที5,000เดี๋ยวฉันจะโอนให้ คุณต้องชนะมะเร็งให้ได้นะ สู้ๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณเป็นคนดีจริงๆเลย คุณมีรูปของคุณให้ผมดูไหม เผื่อผมจะจดจำใบหน้า ผู้มีพระคุณของผม
แต่ฉันไม่สวยนะ
ว้า ผู้หญิงสวยๆนี่มันใจดีทุกคนเลยเว้ย
เป็นไงบ้างครับ คันนี้ผมขาย2 ล้านนะครับ
ตอนนี้เรามีเงินอยู่1.5 ล้าน เราขาดอีก500,000ว่ะ ตอนนี้เงินผมขาดนิดนึงอะครับ งั้น คุณรอผมแป๊บนึงครับ ผมขอไลฟ์สดก่อน ผู้ใจบุญทุกคนครับ วันนี้คือวันที่ 64 ของผม ที่ผมต่อสู้กับมะเร็งครับ วันนี้คุณหมอบอกผมว่า ผมต้องจ่ายค่ารักษาครับ ทุกคนครับ ผมไม่มีเงินจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ มาครับคุณ เงินผมครบแล้ว เดี๋ยวผมโอนเงินให้
เฮ้ย คุณคิดวิธีแบบนี้ได้ไงเนี่ย นี่เป็นดาว TikTok ปะเนี่ย
คุณก็พูดเกินไป เดี๋ยวนี้คนเขาไลฟ์สดกันเยอะแยะ ถ้าไม่สร้างประเด็นดราม่า ใครเขาอยากจะไปดูเรา ใช้เงินซื้อรถจนหมดแล้วว่ะ อย่างนี้ต้องทำตัวให้น่าสงสารกว่าเดิม เพื่อเจอบ้านสักหลัง หนูจินจ๊ะ เมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ย คุณหมอบอกว่าอาการของผมเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วนะ ผมอยากจะนัดเจอคุณสักครั้ง เพื่อจะขอบคุณคุณจะได้ไหมครับ <laughs> หนูจินจ๊ะ ไม่คิดเลยนะว่าหนูจีนจะสวยขนาดนี้
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เอ๊ะ คุณมีสีหน้าดูดีขึ้นนะคะเนี่ย
ก็เพราะมีคนดีๆแบบคุณคอยช่วยผมตลอดไงแหละครับ เอานี่ครับดื่มกาแฟก่อน คุณเป็นคนใจบุญไม่ใช่เหรอ คุณคงไม่ว่าอะไรผมสินะ ถ้าคุณจะช่วยคนเนี่ย เราต้องช่วยถึงที่สุด
ทุกคนทุกคนดูนี่สิครับว่าผมเจอใคร เอ๊ะนี่ใช่คุณบาสฮีโร่ต่อสู้มะเร็งหรือเปล่าครับ ว่าแต่ ผมคุณยาวไวจังเลยนะครับ เมื่อวานผมเห็นคุณไลฟ์สดเนี่ยยังไม่มีผมเลย เอ๊ะหรือว่าคุณไม่ได้เป็นมะเร็งจริงๆ ทุกคนว่ายังไงครับ
เฮ้ย นี่คุณอย่ามาถ่ายนะ ผมไม่อนุญาต ไม่งั้นผมจะแจ้งความคุณ
แจ้งเลยครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่หลอกเอาเงินจากความสงสารคนอื่นเนี่ย เวลาโดนจับแล้วจะเป็นยังไง เพื่อนๆคิดว่าคนแบบนี้สมควรจะโดนอะไรดีครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ